ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันพฤหัสที่ 20 พฤศจิกายน 2568เนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนา ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 68 ลาวพัฒนาออก554 322ครับเลขล่างก็ออก43เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้ก็หลุดได้พี่น้องเด้อพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ครับเด่น8มึงดูพี่น้อง บ่มาเลยพี่น้องมาตัวรอง2 6 7มา2เนาะพี่น้องเนาะออก22นะครับ ประจำจับให้8228ออก22 43ล่าง พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชุดของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อเลขมานำกัน นี่นะครับเป่าพ่อแต้มก็ให้อยู่เนาะพี่น้อง7788ครับเพราะว่ามันบ่มี2 7กับ8 7 8 9นี่บ่มาจากตัวพี่น้อง3 4 5ครับ มานำกัน3 4 4 3พี่น้อง ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยอีกเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสูตรเด้อพี่น้องสูตรกระลุด ก็มีเข่าก็มี พ่อแต้มใจเบิ่งสองสูตรนี่นะพี่น้อง นี่นะครับ สูตรนี้มันได้1 2 3สูตรนี้มันได้2 3 4พี่น้อง เลขมันมานำกัน3 4 4 3นะพี่น้อง ครับงวดนี้พ่อแต้มเจ้านี่จับกันพี่น้อง8 9 0 3โอ้4 5 6จับกันลองเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าสูตรนี้เดินดีอยู่พี่น้องสูตรเนี่ยส่วนมากก็มาแต่สองฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ8 9 0 4 5 6นะครับ เอาพ่อแต้มเจ้า9กับ0เนาะพี่น้องเนาะ9กับ0จับ4 5 6นะครับ8ก็สิสำรองไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ9กับ0นะครับ ครับ ครับ 04 05 06นะครับ 94 95 96นะครับ ครับเน้น04 05 94 95นะครับ หลักแปดพี่น้อง 84 85นะครับ ครับ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังนะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ หาพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม